ว้าวสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ ก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและชมคลิปนี้ให้จบนะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบมาดูการพลังงานดวงของคุณในเร็วๆนี้ 2-3 วัน 5-7 วันนี้จะเป็นอย่างไรนะ ก่อนอื่นรับชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเสร็จคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกันเปิดสดๆเห็นตอนหน้ากันเลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันไพ่จะออกอะไรพี่หมอก็รุ้นไปด้วยนะคะหลับตาเลือก1 2 3นะคะแต่แน่นๆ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 มาดูกันไพ่จะออกอะไรเอ่ยไพ่ใบแรกว้าว The Empress นะคะพระแม่ลักษมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นแปลว่าคุณจะมีเรื่องราวดีๆสำหรับคุณการเงินความมั่งคั่งความสำเร็จทางด้านเงินและความรักกำลังจะเข้ามาหาคุณความรักก็ดีว้าวมากๆแล้วก็เรื่องการเงินก็ดีมากๆคุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตหลักล้านเลยทีเดียวนะไพ่ราชินีเอ็มเพรสขึ้นเนี่ยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์สำหรับใครขอพรจากพระแม่ลักษมีจะสำเร็จและสำฤทธิ์ผลในเร็ววันนี้นะคะว้าวใบที่2 King of the Pentacle ราชาเหรียญความสำเร็จทางด้านการเงินคาดหวังปรารถนาสิ่งใดเรื่องการเงินคุณจะสำเร็จและมีโอกาสมีเรื่องราวดีๆเข้ามาสำหรับคุณอย่างแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องการเงินยื่นเรื่องเอกสารตกลงเจรจารอคอยเงินสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะมาดูใบสุดท้ายว้าววันนี้ทั้งพระแม่ลักษมีทั้งพ่อปู่ฤาษีพ่อปู่พญานาคขึ้นมาแล้วก็ไพ่ใบนี้หมายความว่า คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินและคุณเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ พ่อปู่ฤาษีพ่อปู่พญานาคไปบนบานศาลกล่าวเรื่องการเงินไว้ไหมกับพระแม่ลักษมีขอไว้ไหมบอกเลยจะสำเร็จจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างน่าอัศจรรย์ใจอย่างแน่นอนการเงินเนี่ยคุณมีแววว่าจะได้หยิบเงินก้อนโตในเร็วๆนี้จะมีเงินก้อนโตเข้ามาสำหรับคุณนะรู้ไหม เพราะฉะนั้นผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วขอให้โชคดีเรื่องการเงินมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ